สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน มาดามโคราชมาแล้วค่ะ วันนี้พามาดูในสวนเหมือนเดิมค่ะในสวน หลังคานี่ก็เอาออกหมดแล้ว เพิ่งเอาออก ทีนี้ก็เหลือตรงนี้ เก็บให้น้องๆดูเนาะ นี่จะทำอะไรมาดูกันเลยว่ามาดามจะทำอะไร เห็นยัง เราก็เตรียมหิมะไว้แล้วเนาะ หิมะในสวนนี่แหละรวมๆกันมา ก็ทำตามสไตล์ของ มาดามบ้านนอกเนาะมาดามโคราชบ้านนอก มาดูว่ามาดามจะทำเป็นยังไงเด้อตามสไตล์ของมาดาม ทำไอ้ตุ๊กตาหิมะเนาะ ก็นี่มันก็จะเรียกว่า Snöman Snöman ก็คือ snow ผู้ชายเนาะแปลตรงๆเนาะ เราไม่ทำ Sneefrau เพราะว่าผู้หญิงมันต้องทำ มีหน้าอกด้วยเนาะเราก็ไม่ทำเราทำผู้ชายมันง่ายดี อ้าวเริ่มเลยนี่ มาดามก็เอาคอมันไว้แล้วนะนี่หัวมัน นี่เราก็ ลูดทำเป็นแขน มัน2 วันแล้วล่ะ อันนี้มันจะเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งมันก็จะทำยากหน่อย หัวไหล่เนาะสองข้างหัวไหล่ นี่ทำอีกข้างหนึ่งเด้อ มาเด้อมาช่วยมาดามปั้น เป็นไง จะเห็นเป็นรูปร่างคนแล้วเนาะ นี่เราก็เหยียบตรงนี้ ไงเพื่อนๆ เห็นหัวเห็นรูปร่างแล้วเนาะ มาดามจะทำต่อไปนะ คนไหนชำนาญมาช่วยมาดามหน่อย ปั้นตุ๊กตาหิมะ